สวัสดีครับ <coughs> พวกผมคุยนะครับเป็นประจำทุกวันนะครับทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์ไลฟ์สดนะครับแล้วก็ทาง Channel YouTube นะครับครูเอกเลขพยากรณ์นะครับ วันนี้มาช้าหน่อยนะครับเพราะว่าวันนี้ ก็เป็นอีกวันที่ไปทำงาน <laughs> นะครับไป นั่งรับงานนั่งรับเอกสารที่ คุณครูเขามาส่งกันนะครับเราเป็นฝ่ายบริหารก็ต้องไปนั่งรอเซ็นนะ ก็อยู่หน้าคอมทั้งวันนะครับแล้วก็ช่วยคณะครูทำนู่นนี่นั่นบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ <laughs> วันนี้ก็เลยมาช้านิดนึงนะครับต้องขออภัยทุกท่านมากนะครับสวัสดีวัน อังคารนะครับที่24นะครับสถานการณ์บ้านเมืองก็ เริ่มเข้มข้นขึ้นนะครับเพราะว่าผลของการแพร่ระบาดก็เริ่มมีมากขึ้นมีเยอะขึ้นก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ตัวผมเองก็ <laughs> เจอปรากฏการณ์แปลกใหม่เยอะแยะนะครับรอบตัว ก็คิดซะว่ามันเป็นเรื่อง ที่เราต้องเจอครับเรา อะไรที่มันไม่เคยเจอชีวิตนี้ได้เจอก็เอาโอเค นะครับเป็นประสบการณ์ชีวิตที่ดีนะครับมองอีกมุมนึงก็ให้ทุกคนเข้มแข็งไว้ครับผ่านไปด้วยกันอ่ะโอเค วันนี้มาเข้าเรื่องกันนะครับ วันนี้มีเลขกลุ่มที่น่าสนใจก็คือเลขกลุ่ม 419 914นะครับเป็นเลขกลุ่มที่น่าจะโดดเด่นเรื่องของการทำงานนะครับแล้ว หลายคนก็มองถึงเรื่องการเรียนด้วยนะครับการเรียนรู้อะไรพวกเนี้ยมันโอเคไหมมันลักษณะมันเป็นยังไงนะครับเรามาเริ่มกันจาก เอาผมลองวันนี้ผมลองไล่เป็นแบบสเต็ปสวยๆแล้วกันนะ เอาด้านแรกก่อนนะคือด้านบุคลิกภายนอกของคนเลขกลุ่มนี้นะครับ19แน่นอนก็ดูโดดเด่นดูดีมีสง่า14ดูคล่องตัวดู เป็นคนที่ คล้ายๆกับว่าคล่องตัวชัดเจนและเด่นด้วย รวมๆกันก็น่าจะเป็นเห็นปุ๊บก็รู้ว่าคนคนนี้ ดูน่าเชื่อถือนะครับดูน่าเชื่อถือ ดูโดดเด่นต่างจากสมมุติว่าให้มองเป็นเรื่องของนักขายพวกนี้ ส่วนใหญ่แล้วเป็นนักขายที่ดูแบบ ดูชัดออกมาว่าโอเคดูมีไหวพริบดูเฉลียวฉลาดนะครับ ดูเก่งอ่ะเอาง่ายๆนะครับ แล้วถามว่าบุคลิกแบบนี้ดูหยิ่งไหม ก็ถ้าคนมองว่าหยิ่งก็คงหยิ่งอ่ะ <laughs> นะครับเพราะว่า แบบมันก็ดูเชิดเชิดอ่ะดูเชิดเชิดดูมั่นใจมั่นอกมั่นใจตัวเองแต่ถ้ามันในมองมุมของแต่ละคนอ่ะ ก็คนมั่นใจมันก็มีเยอะแยะอะไรเงี้ยนะครับแต่อย่าลืมว่ามันมีสี พอมันมี4เนี่ยมันเป็นเลขการเชื่อมต่อเลขการสื่อสารเลขการนำเสนออะไรพวกนี้เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าเขาอาจจะดูเปิดหน่อยไม่ได้ปิดมันคือมันไม่ได้มีแค่19คู่เดียวไงมันมี14ด้วยนะครับอาจจะเปิดหน่อยเปิดให้แบบว่า เหมือนพิธีกรอ่ะเหมือนพิธีกรเวลาเหมือนเขาอยู่ในทีวีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ยิ้มเขาพูดได้แต่มันคืออาจจะแบบความรู้สึกของคนดูอาจจะรู้สึกห่างๆกันนะครับลักษณะบุคลิกจะเป็นลักษณะแบบนี้นะ อย่างที่2นะครับก็คือเรื่องของการลงมือทำการปฏิบัติหรือหน้าที่การงานวิธีการทำงานของเขาเป็นยังไง เร็วคล่องชัด เร็วคล่องชัด ชัดเจนนะครับแล้วก็เวลาทำอะไรเนี่ย มักจะทำได้ งานที่ออกมามันต้องดูดีเสมอ แล้วความดูดีนั้นก็เกิดจากการกลั่นกรองซึ่งเป็นเรื่องของความรู้องค์ความรู้ต่างๆออกมาได้อย่างชัดเจน นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นงาน ด้านการเขาเรียกว่าอะไรการพูดจาการพูดจาก็โอเคการเจรจาก็โอเค คือพูดได้ชัดเจนแล้วก็ตรงประเด็นนะครับ งานนำเสนองาน present งาน หรืออาจจะเป็นเรื่องของงาน ที่ลงมือทำก็มักจะทำได้คล่องได้เร็วนะครับอาจจะดูว่าเน้นไปทางแบบบางทีเขาชอบเป็นคนที่แบบ นำเสนอเฉพาะสิ่งที่อยากจะให้ดูจริงๆบางทีของรายละเอียดเนี่ยเขาอาจจะมี บางคนก็ไม่ได้มีเยอะแต่คือบางคนก็มีเยอะแต่ว่านำเสนอเฉพาะ ที่ชัดเจนให้สามารถให้คนดูได้ ลักษณะจะเป็นแบบนั้นนะครับส่วน ด้านต่อมานะครับก็คือด้านการความคิดการตัดสินใจนะครับตัดสินใจเร็วไหวพริบดีมากนะครับไหวพริบดีมากเป็นคนที่มีไหวพริบปฏิภาณที่ ผมมองว่าแค่14คู่เดียวนี่มันก็เร็วแล้วนะมันก็เฉียบแหลมแล้วนะแล้วนี่เป็น19ด้วยนะครับ มี19อยู่ในกลุ่มนี้ด้วย ยิ่งชัดเลย ว่าแนวคิดเนี่ยมันเร็วมากเฉียบแหลมมากแก้ปัญหาได้ เร็วค่อนข้างเร็วมากๆสมมติวิธีการถ้าเป็นแก้ปัญหานะครับส่วนถ้าเกิดจะเป็นคนที่คิดอะไรแล้วจะนำมาซึ่งการกระทำอะไรเนี่ย เพราะผมบอกว่าไอเดียเขาดีอะ ไอเดียเขามันดูเฉียบแหลมนอกจากจะมีทางออกที่หลากหลายแล้วมีความชัดเจนแล้ว ยัง เป็นคนที่ชอบแสวงหาสิ่งต่างๆเนี่ยออกมานำเสนออยู่เสมอนะครับเป็นคนที่ คล่อง ในสติปัญญานี่คล่องเลย เขา เพราะมันเด่นเรื่องของแนวคิดนี่แหละเขาเลยมองว่ามันทำให้สะท้อนในเรื่องของการเรียนได้ดีไหม ใช่ครับมันก็สะท้อนในเรื่องนั้นได้ดี ถ้าพูดถึงการเรียนนะถ้าคุณมีโจทย์ข้อนึงยากๆคุณพร้อมที่จะ แก้มันได้ด้วยวิธีไหนก็ตามคุณก็จะไปแสวงหาคำตอบนั้นมา ก็ถือว่าโอเคนะครับโอเคมากคือถ้าในมุมมองของการ ความไหวพริบปฏิภาณผมให้เต็ม10เลย ผมเลยเอาเป็นชื่อมันเป็น <laughs> เอาชื่อมันเป็นหัวข้อเลยวันนี้นะครับ ถ้าเรื่องแนวคิดแนวการตัดสินใจแนวความเด็ดขาดการนำเสนออะไรเนี่ย ผมว่าชัดเจนแล้วเด่นมากๆนะครับในเรื่องนี้ ส่วนในเรื่องการทำงานจะบอกไว้ว่ามันอาจจะแบบ อาจจะเพาะนำเสนอเฉพาะสิ่งที่เขาอยากจะให้เห็นเท่านั้นนะครับบุคลิกประตามนั้นคราวนี้เรื่องสำคัญอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของการเงิน คนที่มีไหวพริบดีขนาดนี้ถ้าเกิดว่าถ้าเราพูดว่าจะหาเงินยังไง สมมติเราตั้งคำถามนะครับคนนี้จะหาเงินไงผมว่าเขาหาได้ จำนวนเท่าไหร่ อันนี้ผมไม่รู้แต่ผมรู้ว่าเขาน่ะจะไปหาเงิน ในสมมติเราให้โจทย์ว่าคุณต้องหาเงินให้ได้1 ล้านคือเขาจะหาวิธีทางเพื่อจะให้ได้1 ล้านได้ นึกออกใช่ไหมครับเขาเป็นคนที่เด่นเรื่องการทำงานเด่นเรื่องการนำเสนอเรื่องไอเดียที่จะทำสู่ความสำเร็จเขาทำได้ถ้าพูดเรื่องเงินแน่นอน เขาทำได้นะครับหาเงินเก่ง แต่ถ้ามองถึงมุมเก็บเงินนะ ผมมองว่าเขาน่าจะเป็นคนที่มีไหวพริบว่าถ้าเงินฉันจะหมดฉันจะทำยังไง หรือว่าฉันอยากจะเบรกเรื่องการใช้จ่ายฉันจะต้องทำยังไง อาจจะเป็นคนแบบนี้แก้ปัญหาได้ตลอดนะครับถ้าเกิดมีปัญหานะ มันเกิดมีปัญหาอะไรก็ถ้าเกิดยังไม่มีปัญหาเขาน่าจะเป็นคนที่แสวงหาว่าถ้าพูดถึงการเงินนะ ก็แสวงหาที่จะสร้างรายได้ต่อไปนะครับส่วนเรื่องสุดท้ายเรื่องความรักอันนี้น่าจะเป็นจุดที่ ผมมองว่าด้อยที่สุดในมุมของหลายๆมุมที่เรามองความรักเพราะว่าเขาเป็นคนที่ ถ้าจะรักใครเขาต้องชอบก่อนแล้วเขาต้องมีคือเหมือนคนมีแนวของตัวเองในใจนะครับ ฉันคนจะต้องแบบนี้ จะต้องแบบนี้แบบนี้แบบนี้แล้วถ้าเกิดว่าไม่คล่องเหมือนกัน เข้ากันไม่ได้เหตุผลไม่ค่อยดีไอเดียไม่ปิ๊งหรือว่าไม่ได้ตามสเปค เขารู้สึกว่ามันเสียเวลาไปดีกว่า วันนั้นมันก็เลยอาจจะหายากนี่ถามว่าแต่ถ้าถามว่าถ้าเขารักใครแล้วมันโอเคไหมผมมองว่ามันโอเคนะคนที่มีเลขลักษณะของอาจจะไม่เด่นเรื่องการเข้าหาหรือมีข้อแม้เยอะๆเนี่ยเขาจะเด่นตอนที่เขามีคนที่เขาชอบอยู่แล้ว เขาจะเด่นตอนนั้นนะครับเขาจะเด่นตอนที่ว่า พอมีคนที่เขาชอบอยู่แล้วเนี่ยเขาจะแบบ คือมันเป็นการตัดสินใจของเขาว่าเขาจะจ้องชอบคนนี้ไงเขาจะรักษาความรู้สึกตรงนั้นของตัวเองไว้ค่อนข้างนาน เพราะมันมีความมั่นใจในตัวเองสูงนะครับแต่ถามว่ามันจะมีผลต่อเรื่อง ที่ว่า จะไปทะเลาะกับแฟนไปอะไรอันนี้ก็อยู่ที่ตอนคือถ้าตอนอารมณ์ดีๆสมมุติว่ามีแฟนแล้วนะครับตอนอารมณ์ดีๆเนี่ย ผมมองว่าเขาก็โรแมนติกพอสมควร เขารู้ว่าจะควรทำยังไงกับแฟนเขาแต่ถ้าตอนที่อารมณ์ไม่ดีเนี่ยก็มีปากคอล้อลายบ้างนะครับแล้วก็ดูแบบเวียงเวียงบ้างแต่ตามภาษาเลขยิงๆเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับด้านความรักก็เลยไม่ค่อยเด่นแต่ว่า ก็ยังบอกที่กรณีถ้าเกิด ได้คนที่ใช่ก็ใช่นะครับได้คนที่ใช่ก็โอเคทุ่มเทเต็มที่รักจริงใจดีนะครับอ่ะทั้งหมดก็คือภาพรวมของเลขกลุ่มนี้นะครับ เด่นเรื่องแนวคิดนะครับการตัดสินใจนะครับไอเดียนะครับความรู้ต่างๆนะครับอาจจะด้อยเรื่อง หลายๆด้านเหมือนกันแต่ว่าก็ ภาพรวมผมยังมองว่า มันได้หมดอะแล้วก็มันได้ทุกอาชีพอะทุกสายงานทั้งค้าขายราชการ19ก็เด่นราชการ14ก็ค้าขายก็ได้อะไรพวกนี้ก็ได้หมดนะครับ น่าจะแยกเป็นด้านๆแล้วจะมองว่ามันจะได้เหมาะหรือไม่เหมาะ ถามว่า <coughs> ถ้าเกิดว่า มองในภาพรวมผมก็ให้สัก ให้อยู่ในระดับที่น่าพอใจน่าพอใจมากคืออาจจะไม่ได้ชอบมากขนาดนั้นแต่ก็อยู่ในระดับที่น่าพอใจนะครับระดับที่น่าพอใจถ้าให้เป็นเกรด ให้สัก B บวกแล้วกัน <laughs> ครูใช่ไหมธรรมดามีคนถามนะมีคนถามผมว่า ครูให้ระดับเท่าไหร่อะไรเงี้ยผมก็สงสัยติดว่าผมเป็นครูหรือเปล่าผมให้สัก B แล้วกัน B ถึง B บวกนะ อาจจะไม่ได้ถึงขั้น A เพราะว่ามันจะมีด้านอื่นอย่างที่เรามองไปอาจจะมีด้านแต่ถามว่า ถ้ามันไปทางด้อยเยอะๆเนี่ยมันก็อาจจะมา C ได้นะครับ นึกออกใช่ไหมB ลบอย่างเงี้ย C ได้นะครับ อ่ะโอเคสำหรับวันนี้ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์แล้วก็ทาง Channel YouTube นะครับ ชั้นเรียนเลขพยากรณ์ตอนนี้ผม เลื่อนนะครับเลื่อนการสอนช่วงเมษาไปเพราะกรุงเทพ
ทำมันเป็นตัวหนังสือ
<laughs> สวัสดีคุณแฟนเดินเข้ามา <laughs> ตกใจหมดเลย ผมเลื่อนนะครับผมเลื่อนมาเป็นวัน ไม่ใช่เพราะว่ากรุงเทพเนี่ยเขาปิดเมืองนะ ปิดเมืองนะครับ แล้วก็ กรุงเทพเขาปิดเมือง แล้วก็เขา ก็ <coughs> จุดสถานที่ที่ผมไปสอนนะครับแต่ว่าคนชั้นเรียนเต็มแล้วนะครับซึ่งผมก็จะสอนเป็นแบบ ออนไลน์ให้ก่อนนะครับอาจจะแบ่งเป็นเรื่องๆนะครับในหนังสือเล่มใหม่ก็จะแบ่งเรื่องๆแล้วจนกว่าสถานการณ์จะเข้าสู่ภาวะปกติผมก็จะไปสอนอีกรอบนึง คือแถมอ่ะทั้งออนไลน์ก็เต็มที่นะครับกลุ่มนี้แล้วก็ พอสถานการณ์ปกติก็ไปสอนอีกนะครับไปสอนเจอตัวกันอีก <laughs> นะครับก็จะได้ช่วงที่หายไปก็จะได้ ไม่ว่างเว้นนะครับก็เต็มที่นะครับ อ๋อแล้วก็มีสอบถามเรื่องต่อมาคือเรื่องของ ชั้นเรียนเลขพยากรณ์นี่แหละนะครับคนที่อยากจะมาเรียนตอนนี้ คนที่อยู่ในชั้นเรียนน่าจะต้องอยู่ในคอร์สออนไลน์นะครับซึ่งตอนนี้ผมยังไม่ได้เปิดนะแต่ที่ผมบอกไปมันเป็นคอร์สที่เจอตัวนะครับ ช่วงเมษา คอร์สออนไลน์ยังไม่ได้เปิดนะครับผมอาจจะเปิดในช่วงกลางปีมิถุนากรกฎาพวกนี้จริงๆผมจะเปิดตุลาเพราะว่าปีนี้สอนไปแล้วผ่านไปแล้วรอบแรก ช่วงตุลาแต่ว่าปีนี้มันเวลาไม่แน่นอนแล้วอย่างคนก็ถามมาเยอะมากผมอาจจะเจียดวันสัก10วันนะครับ ตอนนี้ยังไม่ต้องแอดเข้าไปในห้องนะ <laughs> ยังไม่ต้องเพิ่มตัวเองเข้าไปในห้องนะครับเพราะว่ายังไม่ได้เปิดนะครับ เมื่อไหร่ที่ผมเปิดผมจะแจ้งทาง YouTube แล้วก็แจ้งทางเพจนะให้รับทราบแล้วค่อยมาสมัครกันนะครับแล้วค่อยมาอยู่ในชั้นเรียนกันตอนนี้ก็ฟังไป YouTube ไปก่อนนะครับก็มีพูดทุกวันครับแล้วมาเจอกันนะครับ <laughs> ขอสอเมื่อสักครู่ต้องขออภัยนะครับพอดีมันมี <laughs> คุณภรรยาเข้ามาเปิดเข้ามาในห้องนะครับ <laughs> แล้วก็ตกใจ เมื่อกี้บอกว่ากำลังจะ ไลฟ์สดนะครับ เขาก็บอกเอ้าตั้งนานแล้วไม่ใช่หรอ โอเคนะครับขออภัยนะครับสักครู่นี้ก็วันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ